กางเกงมันอยากได้อยู่
อ่ะ
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้ยติด เพื่อไม่ได้ปลา โอ้ย หลุดแล้วเบ็ด หลุดแล้วดีจับท่านดีดิขาดเลย ปากมันขาดเลยดูท่า โอ้ ดักนี่ได้จริงด้วย
อัลลอฮฺ
ดักนี่ได้จริงด้วย
อัลลอฮฺ
ดักตรงนี้ได้จริงด้วย
อ้าวปากหลุด
ใช่ไงเมื่อกี้หลุดเลย รองเท้าไปไหน
ปลากระสง
รองเท้าไปไหน
ปลากระสง
โอ้ดักนี่ได้จริงๆด้วยเจ้านี่ เดี๋ยวเย็นนี้ถ้ามีลูกปลาเดี๋ยวแค่นี้แหละ
หลังจากวันก่อนที่หลุด มือไป
ว่าไม่ได้ปลาเมื่อกี้
ไปดูตรงนู้นดิ
ใช่ไหม ไม่มีเหยื่อ
มาแล้วไปรอตรงนู้น
ไม่เหยื่อไม่มีไง
ตรงนี้ ไม่กิน